วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 91 ไร่ สถานที่ตั้งคือ เลขที่ 97 หมู่ที่ 14 บ้านโนนเหลี่ยม ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36000 หมายเลขโทรศัพท์ 044 056 022 ประวัติความเป็นมา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดชัยภูมิ ได้ขออนุมัติเปิดโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ วงเล็บปบส ตามมติสภาวิชาการ ลงวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2550 ณ วัดชัยภูมิวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2551 คณะสงฆ์จังหวัดชัยภูมิ โดยมีพระเทพมงคลเมธี เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธาน ได้ดำเนินการขอเปิดหน่วยวิทยาบริการ วิทยาลัยสงฆ์นครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ โดยมีพระมหาสมวงศ์ ศรีลภูสิโต เจ้าอาวาสวัดชัยภูมิวนาราม เจ้าคณะอำเภอเมืองชัยภูมิ เป็นผู้อำนวยการหน่วยวิทยาบริการ ปัจจุบันคือ พระปริยัติกิจจวิธาน เจ้าอาวาสวัดชัยภูมิวนาราม ณ วัดชัยภูมิวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2551 ได้รับอนุมัติให้เปิดหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ คณะสังคมศาสตร์ พุทธศักราช 2553 ได้รับอนุมัติให้เปิดหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา คณะพุทธศาสตร์ พุทธศักราช 2553 ได้รับอนุมัติให้เปิดหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาเอกการปกครอง คณะสังคมศาสตร์ พุทธศักราช 2556 ได้รับอนุมัติให้ย้ายสถานที่ตั้งเดิม จากวัดชัยภูมิวนาราม มาอยู่เลขที่ 97 หมู่ที่ 14 บ้านโนนเหลี่ยม ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช 2558 ได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยให้ ยกฐานะจากหน่วยวิทยาบริการ วิทยาเขตนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ เป็นวิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 132 ลงวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 โดยได้รับความอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ปัจจุบันคือพระธรรมภาวนาวชิรคุณ ทั้งด้านอาคาร สถานที่ ทุนก่อสร้างต่างๆ และท่านได้ซื้อที่ดิน 58 ไร่ มอบให้มหาวิทยาลัย พร้อมสร้างวัดพญาแลขึ้นในพื้นที่ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ซึ่งท่านเป็นประธานในการก่อสร้างวิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ และมีพระราชชัยสิทธิสุนทร เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานกรรมการประจำวิทยาลัยสงฆ์ชุดปัจจุบัน พุทธศักราช
2564 ได้รับอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัย ให้เปิดการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษา 2 หลักสูตร คือ 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา คณะพุทธศาสตร์ 2. หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา รัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์
ด้านอาคารสถานที่ วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ มีอาคารและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ดังนี้ 1. อาคารพระยาภักดีชุมพล1เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 3 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วย ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ห้องวารสารชัยภูมิปริทัศน์ ห้องพัสดุ ห้องเรียน รวมทั้งหมด 17 ห้อง 2. อาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 3 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วย ห้องผู้อำนวยการ ห้องสำนักงานวิทยาลัย ห้องผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการ ห้องทะเบียนวัดผลประเมินผล ห้องหลักสูตร ปบส ห้องสมุด ห้องพุทธศิลป์ ห้องพักรับรองพระเถระ ห้องสำนักงานพระสอนศีลธรรม ห้องประชาสัมพันธ์ ห้องเซิร์ฟเวอร์ ห้องเรียนรวม รวมทั้งหมด 15 ห้อง 3. อาคารพระยาภักดีชุมพล 2 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 3 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วย ห้องประชุมใหญ่ ห้องวิปัสสนา ห้องศูนย์ภาษา ห้องศูนย์บัณฑิตศึกษา ห้องเรียน รวมทั้งหมด 16 ห้อง 4. อาคารห้องประชุมสงฆ์พญาแล เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น ใช้เป็นห้องประชุมสงฆ์ขนาดใหญ่ และทำกิจกรรมต่างๆ มีห้องพักนิสิต รวมทั้งหมด 15 ห้อง 5. อาคารหอพักนิสิต เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น ประกอบไปด้วย ห้องพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ห้องประชุมเล็ก ห้องพักนิสิตจำนวน 10 ห้อง 6. อาคารอเนกประสงค์ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 1 ชั้น ใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์ และโรงครัว 1 หลัง 7. สนามกีฬาอเนกประสงค์ ประกอบไปด้วย สนามคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นลานกว้าง มีห้องเก็บพัสดุ 2 ห้อง และห้องน้ำ 4 ห้อง 8. วัดพญาแล ประกอบไปด้วยศาลาการเปรียญ อุโบสถ กุฏิ2ชั้น มีห้องพักนิสิตจำนวน 20 ห้อง 9. อนุพุทธมณฑลประวัติศาสตร์ชาติไทย ประกอบไปด้วย พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชาติไทย เรือหงส์ที่บรรจุรูปปั้น บุรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และวีรบุรุษวีรสตรีผู้กล้าที่กอบกู้ชาติบ้านเมืองมา วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิได้จัดการศึกษาเป็น 3 ระดับ รวม 6 หลักสูตรคือ 1. ระดับประกาศนียบัตร 1 หลักสูตร คือหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจกรรมคณะสงฆ์วงเล็บ ปบส 2. ระดับปริญญาตรี 3 หลักสูตร คือ 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ 3. หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ 3. ระดับปริญญาโท 2 หลักสูตร คือ 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์
วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ มีผู้บริหารและแบ่งตามสายงานดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระศรีสัจจญาณมุนี ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวินัยภูมิสุข รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ดรพระมหาวิทูลสิทธิเมธี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ดรวัชรมนจันรอง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัย ดรกาญจนพงศ์สุวรรณ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการ ระดับบัณฑิตศึกษา มีผู้บริหารหลักสูตรดังนี้ 1. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระศรีสัจจญาณมุนี ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหานรินทร์สุรปัญโย ผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ปรัชญาวิทยาลัย ปัญญาโลกัสมิปัจโฉโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปณิธานวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุ สามเณร และคฤหัสถ์ วิสัยทัศน์วิทยาลัย เป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่จัดการศึกษาด้วยพุทธนวัตกรรม บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม พันธกิจวิทยาลัย 1. ผลิตบัณฑิต คือผลิตและพัฒนาบัณฑิตให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 9 ประการ 2. วิจัยและพัฒนา คือการวิจัยและค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ควบคู่ไปกับกระบวนการเรียนการสอน 3. ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม คือส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม 4. ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คือเสริมสร้างและพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมให้เอื้อต่อการศึกษา